เจริญปอน ศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกๆท่าน ในวันนี้อาตมาภาพต้องขอสุมาอภัย ที่ได้นำรายการมาโอจากกับศรัทธาญาติโยม ล่าขวายเกินเวลาไปพอประมาณ เพราะดังที่อาตมาภาพได้ โพสต์ให้ศรัทธาญาติโยมได้หันว่า หนึ่งวันปันเหตุการณ์เนาะสำหรับพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์เนี่ย เออ หนึ่งวันปันเหตุการณ์จะใดเพราะว่า กำลังเตรียมตัว จะออกรายการจัดดีอ่ะ เออขยมหล่นมาบอกว่า อาจารย์ครับมีงูเข้าไปที่ห้องครัว เขาไปปะใส่ ก็เลยมาจ้างยาใด มีแค่พระอาจารย์เป็นที่เปิ้งคนเดียว ก็เลย หล่นมาบอก แล้วอาตมาภาพนี่ก็ เป็นคนที่กลัวงูอยู่อันดับหนึ่งนะ เออเป็นคนที่กลัวงูอยู่อันดับหนึ่ง เออก็มาจ้าง ยะจะได้เนาะ ก็เลย มีกะ ก็ฮ้องว่าใดอะ มีกะออกความคิดเห็นช่วยเขาไปอันนะกะ เอ่อออกความคิดเห็นว่า เอ่อจะไปฆ่ามัน เพราะว่างูเนี่ยมัน <coughs> มาใจสิ่งที่ เอ่อ อย่างใดอะ เขาก็บอกควรที่จะฆ่ามันเนาะอาตมาภาพก็เป็นหน้า ออกมันออกเหื่อหมดกลัวก็กลัว เออเอาไม้เข้าช็อกเอางูก็กลัวมันปุ่งเข้าใส่ เหื่อปึ๊เหื่อปัง เอออันนี้บอกฮ้องว่า หนึ่งวันปันเหตุการณ์ แต่ก็ เพื่อมันเฮือมันขาดมันหายเนาะก็เลยเอามาอู้จากับศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เข้าชมรายการวันนี้อาจจะมาปะกันด้วยความที่ฉุกละหุก เพราะว่างูนี่ก็นานออกเนาะ อาตมาภาพก็ใจวิธี บักเก่า ที่เคยหันแม่อุ้ย พ่ออุ้ยเปิ้นเคยเยียบ ก็บอกให้เด็กวัดว่า สุเขาไปเอา ข้าวตอกดอกไม้มาโลอีอันนี้ <laughs> ไผจะว่าอาตมาภาพโบราณก็ ก็ก็บ่ผิด สู่เขาไปเอาข้าวตอกดอกไม้มาโลอีเนาะ มาเจองูมันออกไป อาตมาภาพก็เอาไม้เข้าชวักโดยเนาะ แต่ก็บัดตันแล้วสักกรรมเนี่ยก็คือเนนเขา ได้ ตอนงูออกมาต่อ เพราะว่าอาตมาภาพก็จะต้องกลับมาดำเนินรายการก็เป็น ตุยตายวุยวายเนี่ยศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย มาว่าสัตว์สิ่งหิ่งห้อยใดๆเนาะถ้ามันบ่ได้ทำร้ายเฮาเนี่ย เฮาก็บ่ควรที่จะไปทำร้ายมัน เฮาก็เอามันออกไปดีๆดักๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งนั้น ก็เลยทำให้ การออกรายการในวันนี้มันมาล่ามาขวาย ท่านพระครูรัตนสิริวัฒน์วัดต้นแก้วอธิวรารามว่ามาล่ามาขวายเลยเนาะ แต่กี้ก็หลังจากที่ตักน้ำพระครูวัดต้นแก้วไปเนี่ย มากองตักป๊บอ่ะละอ่อนขยมวัดก็หล่นมาบอกทันทีเลย แต่ก็เน้นย้ำว่าห้ามทำร้าย งูเนาะเจิญเปิ้นออกไปดีๆ อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแต่กี้ เขาก็รายงานว่า ออกมาได้เกิงนึงละนี่นะ เอาสาธุอนุโมทนาโอ้โยมสุภัทรา วีระอนันตวัฒน์เข้ามาเรียบร้อยสาธุอนุโมทนาเนอะ วันนี้ก็ วันที่ สิบสี่แล้วศรัทธาญาติโยม วันพุธก็วันที่สิบห้า แล้วก็ไล่วันไปเนาะวันที่ยี่สิบหกก็ จะเป็นวัน คล้ายวันเกิดอาตมาภาพ ก็มาได้จัดการจัดงานอะไรอย่างใหญ่โตเพราะว่าอย่างเพราะว่าอาตมาภาพก็ พยายามที่จะไปทำบุญแทนในการจัดการจัดงานอย่างใหญ่โต เงินคำกำแก้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีนักมีหลาย มีก็เต้าปอที่จะเลี้ยงพระเลี้ยงเณร เลี้ยงดูโยมพ่อโยมแม่อาตมาภาพ ก็เลยปวารณาถวายภัตตาหารเพล แล้วก็ถวายทุนการศึกษาให้กับพระสงฆ์องค์สามเณร ที่เรียนโรงเรียนพรหมจักรสังวรวัดพระพุทธบาทตากผ้า ช่วงนี้ก็กำลังมีการปฏิบัติธรรมอยู่เนื่องใน วันครบรอบ แล้ววันมรณภาพของหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมาพรหมจักโกในวันที่สิบเจ็ด ตอนนี้เพิ่นก็มีการปฏิบัติธรรมตามฮีตสานหอย ตัววิถีชีวิตตัววิธีการปฏิบัติธรรมของครูบาเจ้า ก็เลย ได้ปวารณาไว้เนาะ ว่าวันที่ยี่สิบหกนี้จะถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ถวายทุนการศึกษา ก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์บอกบุญศรัทธาญาติโยม เนาะทุนการศึกษาก็ทุนละหนึ่งร้อยบาทภัตตาหารเพลก็กล่องบุญละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ยังเปิดรับสายบุญสายศรัทธาอยู่กับบรรดาศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน สองสามวันนี้ ฝนที่น้ำดิบนี่ก็โปรยปลายนะมันได้ตกบะเบะนะมันโปรยปลายมาได้ แล้วก็สองสามวันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ยังบ่ปอให้ดีเตื้อ ก็ยังมีการกระตุกมีการค้างแต่กี้ก็กระตุกค้างอยู่อาตมาภาพก็ วันนี้ที่แรกว่าจะ ไปเปลี่ยนค่ายเองนะ ที่แรกว่าจะไปเปลี่ยนค่าย เพื่อมันจะดีขึ้น เออจะต้องปาขยม เอ่อกับ พระสงฆ์สามเณรที่บ่สบายเนี่ย เอ่อไปคลินิกที่สบทาแล้วก็คนก็นักเนาะ เอ่อคลินิกคนนัก ก็รออยู่ประมาณรอคิวอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะ รอคิวหนึ่งชั่วโมง ก็ได้เข้าตรวจหมอก็เฮือยุกเฮือยามา เออ ก็เลยมาได้ เข้าไปเปลี่ยน ในเรื่องของค่ายมือถือสักกรรม วันพรุ่งนี้ก็ว่า จะไปเปลี่ยน เออตัง ร้านที่เปิ้น ที่เฮาสั่งเปิ้นทำลูกนิมิตเปิ้นก็บอกว่าวันพรุ่งนี้ จะเอาลูกนิมิตเข้ามาส่งให้เหมาะ ก็ต้องดูก่อนว่าถ้าเปิ้นมาส่งเจ้าก็อาจจะเดินทางไป ถ้าเปิ้นมาส่งขวาย อันนี้ก็คงจะได้อยู่รอเปิ้น ยังได้ก็ตามอาตมาภาพก็มาเจ้าว่าเออท่านเปิ้นมีเงินกับเปลี่ยนท่านเปลี่ยนนี่มาใจเพราะถ้าสัญญาณมันมาดีเนี่ยการฟังมันก็บ่ค่อยม่วนศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันเป็นตะกุกตะกักมันเป็นค้างปากอ้าปากจูอย่างใดก็มีเนาะ มันก็บ่ค่อยม่วนแต่ใดอาตมาภาพก็พยายามที่จะ สรรหาสิ่งดีๆเอามาอู้ให้ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วมาปะสัญญาณที่มันค้างกึกกักกึกกักอันนี้ก็ทำให้เป็นมะเร็งในอารมณ์ได้เหมือนกันเนาะ โยมแม่สมบูรณ์มาจ้ามาแล้วสาธุอนุโมทนาได้ Happy Birthday ย้อนหลังเนอะ โยมบุญเนียมเนาะโยมแม่ เลี้ยง น้องเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่สาธุอนุโมทนา แล้ววันที่สิบเจ็ดนี้อาตมาภาพก็จะออกโรงทานในงานครบรอบ มรณภาพวันมรณภาพของหลวงปู่ครูบาพรหมาพรหมจักโก ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ก็คือจะเอาไว้ว่าจะทำข้าวผัดกุนเชียงนี่นะ เอาไปร่วม ถวายพระสงฆ์องค์สามเณรและศรัทธาญาติโยม ที่เปิ่นได้มาร่วมการร่วมงาน ในการทำบุญวันครบรอบมรณภาพ ของหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมาพรหมจักโกด้วย วันนี้ก็เลยมาล่ามาขวาย หนึ่งวันพันเหตุการณ์และจะเอา เรื่องอะไรอย่างมาอู้ให้กับศรัทธาญาติโยม ท่านทั้งหลายได้ฟัง นี่ขนาดว่าเตรียมน้ำวันนี้ไม่ได้กินนะนะ ว่าจะกินน้ำแล้วก็เข้ารายการมาตัน อาตมาภาพก็ ปาสามเณร เพียวอุโบสถแมลงเนี่ย สามเณรอู้มาอยู่กำหนึ่งศรัทธาญาติโยมว่า โอ้ ถ้าหากพระอาจารย์เท่าไปเนี่ย พระอาจารย์ถ้าจะแปลงมูนี่มาลุก หมายความว่าถ้าอาตมาภาพมีอายุนักเนี่ย ถ้าจะสร้างวิหารการสร้างอุโบสถการนี่มาแล้วเสร็จแน่ๆแต่เปิ้นอู้ไปกำเมืองว่าถ้าพระอาจารย์เท่าเหลือนี่ถ้าจะแปลงมาลุกอยู่เนาะ อาตมาภาพก็บอกว่าจะได้สามเณร ถึงบอกว่าถ้าพระอาจารย์เท่าเหลือนี้พระอาจารย์จะแปลงมาลุก เณรก็บอกว่าพระอาจารย์ครับ คนเฮานั้นเนี่ย กำลังวังชามันไม่ใช่ว่าแหล่งเท่าแหล่งแข็งแรงมาได้ แหล่งเท่าแหล่งอ่อนลง กำลังพยาปัญญาก็เหมือนกันนะ สติปัญญาก็แหล่งเท่าแหล่งอ่อนลงเหมือนกัน อาตมาภาพก็มาตรองดูก็เออมันก็เหมือนเน้นว่านะ เน้นว่าอาตมาภาพนี่บางบางขณะเวลามันก็ลวกนะ <laughs> เออ ก็มาตรองว่าเออก็ถ้าจะแม่นแต่อยู่แม่อมราเนาะ ถ้าหากอาตมาภาพรออายุนักรอนั่นรอนี่รอเท่าชะแลแก่ชราไปเหี่ยก่อนเนี่ย กำลังวังชาที่จะมาแปลงหั่นแปลงนี่สร้างความ กันกรุงรุ่งเรืองเนี่ย มันก็บ่ค่อยมีละยิ่งสมัยบัดเดียว จะ พอฮ้องว่ายังไง จะระดมทุนหรือว่าขอรับบริจาค จากสถานาบุญนี่มันก็เหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วต้องยอมรับ เพราะว่าข่าวข่าวที่มันออกมาเนี่ย มันนักนะแล้วตู้เจ้ามันนี่ก็หุ่ม <laughs> ไปเงี้ยมาดีมาดัก เออ แต่อาตมาภาพก็ โอ้กับสามเณรว่า เออ การเป็นพระสงฆ์องค์เณรนั่นเป็นการฝึก อย่างหนึ่งพระห้องว่า เป็นการฝึกที่ ตัวเฮาเนี่ย จะมีการ คัดเกลาได้อย่างใดเพราะว่าพระสงฆ์องค์สามเณรญาตมาภาพวันนี้ปาไปคลินิกเนี่ยก็ เสี่ยงอยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยบาทเนาะถ้าสองคนเนี่ยอาตมาภาพก็จ่ายคนเดียว สตังค์วัดนี่บางทีอาตมาภาพนี่บ่บ่บ่ได้แตะเลย นอกเสียจากว่าจ่ายเป็นก้าน้ำก้าไฟเฮือวิยาวัจกรไปเป็นคนจ่าย เพราะอาตมาภาพก็รู้สถานะทางการเงินของวัดโบสถ์น้ำดิบดีศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อย่างที่อาตมาภาพ <coughs> พอที่จะจ่ายเองได้ก็จ่ายไป ดังนั้น หลายๆคนที่บอกว่า เออเป็นตัวเจนเป็นเจ้าปฏิมีเงินมีคำแล้วไอ้คนที่อู้ประกอบมาหันมาบวชนะ เออคนที่โอ้ก็มาหันมาบวชประวัติตัวเจ้าพระเณรในประเทศไทยมันมีเป็นสามสี่แสนตน เนาะ ก็ปก็จะมีที่ว่า มีจาคะมีความเสียสละอยู่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สิ่งที่อาตมาภาพแปลงไปเนี่ยเสี่ยงเป็นบะฮูตะใดตะดีเนี่ยเมื่ออาตมาภาพ มาได้อยู่นี่แล้วเนี่ยก็มาเชื่อว่าเอาติดตัวทอนเอาไปหมดได้มาได้ เอ่อของอะไรที่เปิ้นถวายวัดเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันก็เป็นของวัดเป็นของ เป็นของศาสนา นอกเสียจากว่าเปิ้นจะถวายเป็นกันเทศอย่างเงี้ย เอ่อถวายเป็นกันเทศถวายพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์เนี่ยนี่อาตมาภาพสามารถเอาใจเอาใจหรือว่าเอาแจกได้ แต่ถ้าหากว่าเอออันนี้เปิ้นเอามาตานฮือวัดแล้วเนี่ยอาตมาภาพมาไปจิไปจี้ ใจจนมันลุมันปังคำวัดคำวาไปอันนะ มันก็เลยทำให้ การก่อการสร้างการไปการแปลงของวัดโบสถ์น้ำดิบนั้นมันไปได้เวย และอาตมาภาพก็โชคดีที่ว่ากรรมการวัดไวยาวัจกรแม่หลวงกรรมการวัดกู้คู่กู้คน คณะศรัทธาวัดโบสถ์น้ำดิบเฮานี่ ไปในทางเดียวกัน เวลาอาตมาภาพจะไปจะแปลงสักอย่างมีการประชุมเนี่ยอาตมาภาพจะถามกันเราว่าอันนี้จะแปลงอย่างอี้ศรัทธาว่าใด ศรัทธาอนุญาตก่อศรัทธายกมือล้ออีก ก็บ่เคยพลาดศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ยกมือฮือเพราะว่าเฮาก็แปลงแต่อาตมาภาพก็บ่ได้ไปยุ่ง กับเงินคำกำแก้วของวัดแต่ ทำให้การก่อการแปลงการสร้างกู้อย่างนั้นมันเป็นไปได้เวย ทำไมอาตมาภาพเนี่ย ถึงได้เร่งในการก่อการแปลงการสร้างเพราะว่าอาตมาภาพมี limit ตัวเก่า อาตมาภาพตั้ง limit ของตัวเองว่าเออจะทำขนาดนี้จะทำเท่านี้ แล้วอาตมาภาพรอถ้าหากว่า รออยู่ฮะนะรอเฒ่ารอแก่ รอมีบารมีนักเหล่านี้ก็แปลงนี้ ก็ยังเน้นว่าเนี่ยบรรลุแน่ๆก็เลยบอกว่าอะไรที่ต้องทำวันนี้ฮือทำวันนี้ ตอนที่อายุเฮายัง กล้าแข็งนี่บ่าแข็งแหงกล้านี่ จะไปพลัดวันประกันพรุ่งล้ำไป คือคนเฮาปัจจุบันเนี่ย ละเอกละอ่อนวัยรุ่นบางส่วนนะไม่ใช่ว่ากู้คนนะ บางส่วนเนี่ยชอบพลัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวก่อนเอาไว้หั่นก่อน เดี๋ยวจะปิกมาเยอะเดี๋ยวจะกลับมาทำ วันพรุ่งนี้ก่อนวันฮือก่อน เอาไว้หั่นก่อนเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเฮาคนเฮามันก็เหมือนแกงนะ ถ้าแกงมันสุกใหม่ๆมันล้ำอย่าเนาะ คุณครูชิดชนกเนาะแกงมันสุกใหม่ๆปดออกจากเตาใหม่ๆ ควันออกกรุ่นๆเนี่ยมันตึงล้ำก๋วยเตี๋ยวอะไปกินคำล้านมันก็ล้ำ ลองถูกซื้อใส่ถุงปิ๊กมาหรอ <laughs> รสชาติไปคนตีคนต่างอ่ะ ฉะนั้น อะไรที่ว่าทำได้ฮื้อเร่งทำ ที่ปอทำได้ฮื้อเร่งทำ หลายๆคนก็มาเถียงแฮมว่าก็หลายคนมันบ่ใช่มีเหมือนท่านนี้อาตมาภาพบ่ใช่ว่าแปลงวันเดียวแล้วหรอ วิหารอาตมาภาพสิบเอ็ดปีกันเนาะ กว่าจะเสร็จหัวปองอกเนี่ยเต็มหัวเนี่ย เนี่ยสิบเอ็ดปี ตึงหมดตึงมวลนี้อาตมาภาพแปลงมาที่วัดโบสถ์น้ำดิบเนี่ยพอจะซาวปีนะมันเจ้าว่าเพ่งเอาปีเดียวปีเดียวปีเดียว แต่ว่าอาตมาภาพกึดอยู่ตลอดว่า ถ้ารอเท่าชะแลแก่ชราไปเนี่ย มันจะมาตันการใช่ไหมเนาะคุณโยมสุภัทราวีระอนันตวัฒน์เนาะ <coughs> นี่โยมสุดารัตน์มากับวันนี้ เนี่ยอาตมาภาพเลยบอกเณรตลอดว่า ยามที่เฮามีพละกำลัง ยามที่เฮามีโอกาส ยามที่เฮา ยังพอที่จะมีช่องทางทำให้ทำอนาคตตั้งแน่เฮาบ่ฮู้นี่ อนาคตตั้งแน่ตู้เจ้าจะเป็นใดก็บ่ฮู้จะได้ใส่ชุดเหลืองอีอยู่ว่า เออต่อไปว่าจะได้ห้อยคอก็ว่านี่เป็นพระ <laughs> เฮาบ่ฮู้ได้เพราะว่าไอ้อย่างที่เฮาบ่เคยหันเฮาก็ได้หัน ไอ้อย่างที่มันบ่เคยเกิดมันก็ได้เกิดไอ้อย่างมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เอาอย่างแน่นอนมาได้ในภาวะ สังคมปัจจุบัน ฉะนั้นก็เลยบอกว่าสิ่งที่เฮารออยู่เนี่ยว่ารอเฮามีอายุก่อนรอเฮาพร้อมก่อนเนี่ยเฮาลืมกึดไปหรือเปล่าว่า ในขณะที่เรามีอายุมากขึ้นแสดงว่าเรามีเวลาที่อยู่เหลือน้อยลง เฮามีเวลาที่ จะทำอะไรอย่างเหลือน้อยลง ฉะนั้นในขณะที่เวลาอายุเวลาชีวิตของเฮาเนี่ยมันเหลือน้อยลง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 เนี่ย เฮาต้องเร่งทำอะไรที่มันทำได้คือทำ มาต้องรอมาต้องพัดวันประกันพรุ่งแล้ว แล้วเฮาก็ทำอย่างมีความสุขด้วยนะ อาตมาภาพถามว่าณปัจจุบันเนี่ย อาตมาภาพมีความสุขก่อตีไปตีแปงเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าเป็นสิบตนเช้าตนอาตมาภาพมีความสุขก่อ อาตมาภาพมีความสุขถามศรัทธาวัดโบสถ์น้ำดิบนะแม่สุทินกาโยมพี่แดงสุดารัตน์เนี่ย เกยหันอาตมาภาพ ด่าศรัทธาญาติโยมกี่เตื้อโมโหใส่ศรัทธาญาติโยมกี่เตื้อ มีแต่ว่าจะสร้างเสียงหัวเราะให้มันเกิดขึ้นนะนะ เวลาที่มีประชุมก็ดีเวลาที่มาทำบุญก็ดีอาตมาภาพบ่ใช่อู้ให้เครียด อาตมาภาพอู้ให้มีการผ่อนคลายแล้วก็ กระจ่าง ฉะนั้นการประชุมหรือว่าการปรึกษาหารือกู้อย่างเนี่ย มันจะต้องมีการผ่อนคลายไปเคร่งเครียดนักลำไปอาตมาภาพไม่ใช่ชอบบรรยากาศที่มาเคร่งเครียดเนี่ย เวลาจะสอนพระสอนเณรอาตมาภาพวันนั้นอู้ว่าอู้กับเณรว่าเออพระอาจารย์ถึงมาด่าสู่เขาเนอะ พระอาจารย์ถึงมาตีสู่เขาเนอะ เออเพียงแต่ว่า จะขอบอกสู่เขาไว้ ว่าเวลามอบหมายงานอะไรอย่างฮื้อเนี่ยขอช่วยพระอาจารย์ทำให้มันแล้วเถอะ สู่เขาก็ฮู้ว่าพระอาจารย์ออกกวันกวันนี่ก็เปื้อไผ่ อาตมาภาพก็อู้เองเนาะล้ำเลิกบุญคุณเสียเขา <laughs> เออ เนี่ย บางทีอาตมาภาพไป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 เจอเรื่องที่มัน เออสลดหดหูใจเรื่องที่มากระทบ ทำให้เกิด พระฮ้องว่าใด เกิดความสังเวชในใจเกิดความเหนื่อยล้าในใจ อาตมาภาพ จะยะใดศรัทธาญาติโยมอาตมาภาพจะแอว คือคนเฮาอ่ะ มันมีวิธีการมาเหมือนกันเนาะโยมแม่ไทยทิพย์เนาะโยมแม่ไหวพาพี่นีเนาะ โยมแม่สุแก้วคำอ้วนมาเรื่องยังเนี่ยสงสัยขึ้นว่าอาตมาภาพออกแน่ๆนะ คือมันไอ้อย่างที่มันอัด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 เนี่ยถ้าเฮาแบบระบายออกมันจะแตก เหมือนลูกโป่งเขาอัดแก๊สนักเข้านักเข้าเนี่ยแตกก็แตกแน่นอน แล้วอาตมาภาพจะยะใด เมื่ออาตมาภาพเจอเรื่องเครียดเครียด อาตมาภาพเจอเรื่องที่มันเป็นอนิถารมณ์ไม่พึงพอใจ เมื่ออาตมาภาพเก็บสั่งสมไว้ มาไประเบิดที่ไหนสักทีอะ อาตมาภาพปุ้นเอาไประเบิดกับธรรมชาติระเบิดกับ การพักผ่อนของอาตมาภาพ บางทีก็ซดไปแอวบ้านพ่องอย่าง เอ่อบางทีก็ ปาไปแอวหั่นแอวนี่ถามว่าที่อาตมาภาพแอวนี่มีสตางค์กับมันไม่มีแต่ว่าไปแอวเพื่อเกิดการผ่อนคลาย เกิดการพักผ่อนอาตมาภาพก็มาเจ้าว่าโอ้จะไปเสี่ยงเงินไปแสนเป็นล้านมาใจตึกแง่ก็ก๋วยเตี๋ยวนั่นนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตึกแง่ก็ก๋วยเตี๋ยวตึกแง่ก็ผัดกะเพรานั่นนะแอวได้สักบึดสักเมื่ออ่ะมันสบายใจแล้วปอก็ปีกมาวัดมาวา เนี่ยเพราะว่ารักวัดเหมือนบ้าน รักศิษย์เหมือนลูก รักศรัทธาเหมือนญาติพี่น้องอาตมาภาพถึงว่า ฉะนั้นถ้าเมื่อไรที่เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้ากับเรื่องอะไรอย่างก็ตามพยายามหาทางออกให้กับชีวิต หาทางพิชิต ให้กับปัญหาอาตมาภาพพักผ่อน ไปแอว พักผ่อน มีงานก็ทำงานเนี่ย มันถึงแน่นอนเนี่ย ถ้าหากว่า เฮามาพักผ่อนเนี่ยพ่อง มันก็จะทำให้ร่างกายของเฮานั้นเป็นรังแห่งโรคสุดท้ายเส้นเลือดในสมองแตกตับแป่งปักบิดปากเบี้ยวกันนะเนี่ยอย่างไม่ได้สักอย่างละ มันมีกะกำกึดนะเนี่ยอย่างไม่ได้สักอย่างละ แล้วอาตมาภาพถึงมายอมมายอมอย่างมายอมให้ ร่างกายมันผุพัง นี่ ถามว่างานเทศมีก็มีแต่อาตมาภาพก็ไม่ใช่ว่า จะรับทุกงานเสมอไปบางทีพอรู้ว่าร่างกายมันเหนื่อยมันล้าอาตมาภาพก็ต้องขออนุญาตทางเจ้าภาพคนไปนี่เป็นต้นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคือ เข้าใจเขาเข้าใจเราแล้ววางจังหวะชีวิตให้มันดีเด้อ คะแนนว่าเราวางจังหวะชีวิตให้มันดีเด้อ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะไรมันก็พลิกผันขึ้นได้จังหวะชีวิตอ่ะ เนาะอะไรมันก็พลิกผันขึ้นมาได้ถ้าหากชีวิตของคนเราเนี่ย มันไปถึงจุดเปลี่ยน มันก็มาแน่นอน มีภัยแน่นอนกับชีวิตพ่องแม้แต่อาตมาภาพ ก็มีความแน่อาคิรนัต โอ้เปิ้นอยู่ภายนอกเนี่ยเปิ้นเก่งนะก็มาแน่นอนเนี่ยสุดท้ายก็ได้มาบวชช่วยงานพระพุทธศาสนา เนี่ยมันก็มาแน่นอนโยมแม่หาไทยที่เปิ้นขายครัวยินมันก็เหนื่อยเนาะเปิ้นก็ย่างเหียอย่าง เออหลายๆคนก็ คิดว่าเขาจะเงี้ยอันเนี้ยเขาก็ไม่ได้เงี้ยสักกรรมเพราะว่าจังหวะชีวิตเราเหมือนกัน เนี่ยมันกระตุกเห็นมั้ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฮะขนาดเสามีแมะวัดนี่แต่ๆนะ ก็นี่มาเปิ่งเสาละเปิ่งอาทิตย์มา <laughs> บางวันดีบางวันร้ายแต่ทุกวันมันจะผ่านไปเนาะครูพีเนาะ วันที่มันดีๆมันก็ผ่านเฮาไป วันที่มันร้ายๆมันก็ผ่านเฮาไป มันมันมีวันอะไรอย่างที่มันจะจมอยู่กับเฮาตลอดเวลาฉะนั้น เราก็อย่าไปจมอะไรอย่างกับมันจนเกินไป ขอแค่ว่าเรานั้นวางจังหวะชีวิตให้มันดี ถ้าจังหวะชีวิตมันมาถึงจุดนี้ เราก็ต้อง <coughs> เดินไปตามจังหวะชีวิต ที่มันเกิดขึ้นในจุดจุดนั้น ถ้าจังหวะชีวิตอ่ะอย่างครูพีระเดชตอนนี้เปิ้นทำงานอยู่ที่ราชประชานุเคราะห์ ที่แม่ริม เปิ้นจะไปสอบแล้วมันเป็นจังหวะชีวิตที่ว่าสอบติด ครูผู้ช่วย สอบติดราชการ ครูพีระเดชก็ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยอาตมาภาพถึงบอกว่า มันขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตถ้าเราวางแผนไว้นะ ตอนนี้อาตมาภาพก็ เริ่มที่จะวางแผน จังหวะชีวิต เริ่มที่จะวางแผนจังหวะชีวิตเนี่ยอาตมาขนาดอาตมาภาพยัง รู้สึก โมโหกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต เนาะ อ้าวถ้าอย่างใดอาตมาภาพวันนี้มันชุกเหรอหกร้อยร้อยเหตุการณ์ภายในวันหนึ่งหนึ่งวันพันเหตุการณ์อาตมาภาพก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายว่า วันที่ดีๆมันก็ผ่านเฮาไปวันที่ร้ายๆมันก็ผ่านเฮาไปแต่อย่างที่อยู่กับตัวของเรานั่นก็คือตัวของเรานี่แหละที่อยู่กับเฮาฉะนั้นครองสติครองปัญญาวางจังหวะชีวิตให้มันดีๆเนาะ เอ่อการตุกจะไปหนีกันว่ามีจะไปอวดเนาะ แล้วก็มีอะไรอย่างที่ทำได้ก็คือเร่งทำในปัจจุบันที่เรายังมีกำลังบ่ากำลังแหงกำลังปัญญาอยู่นี่แล้วสิ่งต่างๆมันก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีวันนี้อาตมาภาพชุกเราฮุกแต่แต่ เอออย่างใดก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกท่านตัวเนาะทั้งที่ได้ร่วมบุญ ในวันคล้ายวันเกิดอาตมาภาพวันที่ยี่สิบหกที่จะไปถวาย ภัตตาหารเพล และถวายทุนการศึกษาที่ว่าพระพุทธบาทตากผ้าก็ต้องอนุโมทนาส่วนท่านใดที่จะปวารณาก็สามารถปวารณาได้สำหรับในวันนี้อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกท่านเน็ตก็กระตุก เฮ้ยอารมณ์ก็บ่ปอดี <laughs> ยังก็บ่มีสวัสดีจบก่อนเนี่ยเนาะ เอาวันพรุ่งนี้ก็มาปะกันใหม่เนาะวันพรุ่งนี้อาตมาภาพจะขอเคลียร์เรื่องอินเทอร์เน็ตให้มันแล้วเหี่ยกำหนึ่ง เนาะ ขอเคลียร์ให้มันแล้วแล้วก็จะได้มาตะกุกตะกักในการออกรายการโชคดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านหนึ่งหนึ่งหนึ่งบุญรักษา